สวัสดีครับ ผมต้น Blue Tiger ครับ มาดูนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ตัว italk 1999 และ italk 2499 นะครับ 2 ตัวนี้ใช้ซิมไม่เหมือนกันนะครับผม เวลาซื้อจากร้านผมซิมไม่เหมือนกันตรงไหน ตัว 2499 จะเป็นซิมระบบของ True นะครับ ส่วนตัว 1999 จะเป็นซิม AIS GOMO ซิม 2 ตัวนี้แตกต่างกันนะครับ อย่างซิมตัว 2499 ที่เป็นของ True เนี่ย เราสามารถที่จะเหมือนกับซื้อไปปุ๊บแกะซิมใส่เครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ย ทางร้านผมเซตระบบให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งชื่อช่อง ชื่อเครื่องนะครับ ส่วนตัว 1999 ถ้าได้ซิมตัวนี้ไปจะต้องลงทะเบียนนะครับ จะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็คือโดยการทำตามขั้นตอนของซิมนะครับผม ผ่านแอป ผ่านเขาเรียกว่าแอป GOMO นะครับ ต้องโหลดแอป GOMO ขึ้นมาถึงจะเปิดซิมได้นะครับ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนตัวเองสแกนใบหน้าตัวเองนะครับ กฎหมายก็คือให้มีเบอร์โทรศัพท์ได้ไม่เกินคนละ 5 หมายเลข ถ้าท่านใดซื้อไป 10 เครื่องจะลงท่านเดียวไม่ได้ จะต้องแบ่งกันลงนะครับผม ต้องนับเครื่องโทรศัพท์ที่มีอยู่ด้วยนะ สมมุติท่านมีอยู่ 1 ตัว มีเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองของท่านอยู่ 1 ตัว ก็สามารถโหลดได้แค่ 4 หมายเลขเท่านั้นนะครับ ตามกฎหมายของกสทช.เขาระบุมานะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคครับ